คันมือว่ะเฮ้คันมือว่ะเฮ้
กูมองไม่เห็น นนท์มึงเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ airdrop ปะ
ไม่เห็นควรอะไรกูเข้ามากูเจอคนจีนตายอยู่เฮ้ย
เซิร์ฟเดียวกันกับกูเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่มึงปะเนี่ย นนท์นนท์นนท์ไอ้เหี้ยมันเจอกันได้ไอ้สัตว์เจอกูได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูต่อยแม่งเลย
เฮ้ยกูไม่กูกูกู เอ้ย
กูได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรมาวะนนท์กูได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรมาวะนนท์ นนท์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูได้ยินเสียงจริงนนท์ กูมืดนนท์อุ้มกูที อุ้มกูที
อุ้มยังไงกูไม่รู้
กูเกิดแล้วนนท์นนท์มึงอยู่ไหน
คางใหญ่เลยไอ้สัส
ไอ้ควายเหี้ยมึงมานี่ดิไอ้สัตว์มันเป็นเหี้ยอะไร
กูไม่เช้าหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยนนท์นนท์นนท์เดี๋ยวกูตาย กูตาย มึงอยู่ไหนวะนนท์
อืมไม้
เฮ้ยไอ้เหี้ยน่ารัก
เปิดไม้
อี อีอี อี อี อี
อี
ไอหัวไข่ หัวไข่ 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 หัวไข่
หัวดอ
หัวไข่
หัวดอ ใครทำคืนแล้ววะ
เฮ้ยมันสลบอ่ะเอาไม่ใช่สลบไอ้เหี้ยมันบั๊กไอ้สัตว์
ไอ้
กูจะฆ่ามันเฮ้ยสลบว่ะกูกูต่อยมันตาย แล้วมึงอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ก็เจอกันไม่น่าฆ่ากันเลยเหี้ย
กู airdrop สีน้ำเงินอะ มันยังไงต่อ
สีน้ำเงิน ตรง airdrop สีน้ำเงินเหรอ
กูทำไงได้ เออ
กูอยู่ตรง airdrop สีน้ำเงินเหมือนกันนะ
กูต้องต่อย airdrop เลย
กูเจอ
airdrop
กูเจอเนสซีน่ะ กูเจอเนสซี ไอ้เหี้ยเนสซีจริงเหรอเฮ้ยเหมือนกูเจอเนสซีจริงนะนนท์
ไม่จริงหรอ โอ้ย airdrop เขียน มันจะไปอยู่ airdrop กันวะสงสัยวะ
อ๋อ ไม่ใช่เนสซีฮะ อุ้ยเหี้ยกูขี้แตก
เจ็บขี้หรอ
กูเจ็บขี้ว่ะ
เอ้ยกูต้องใช้มีดเหรอในการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสันสันสันไอ้เหี้ย ขี้ ไอ้เหี้ยขี้ เฮ้ยกูจะถามเหมือนกัน มีปืนด้วยไอ้เหี้ย เป็นมิตรป่ะน่ะ เฮ้ยมึงอะมึงอะเป็นมิตรป่ะวะ เฮ้ยเป็นมิตรว่ะ น่าจะเป็นมิตรในสำหรับคนอื่น
ไม่แพ้รอครับไม่รู้ มันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยไอ้เหี้ยต่อยกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงมานี่ดิอืมอืม อืม อืม อืมกูจะต่อยแม่ง สัตว์ อืม อืม กูเลี้ยงเลย
อืมไม่มีหรอกเพราะกูลังไป
อ๋อนี่ไงนี่ไงกินแล้วมันจะเดินอาหารวะแต่กูแต่กูไม่มีเนื้อแล้วอะโดโดแถวนี้มีไหม
แต่กู
หรือว่าโดนพวก
แต่กูมี
หรือว่าโดนคนจีนล้างเซิร์ฟไปแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเป็นคนล้างเซิร์ฟเอง
<laughs> กูเจอแล้วโดโด อืม
กูต่อยพาราซออยู่ไอ้สัตว์
อืมอืม
เคลียร์พาราซอมานี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยโดโดชักจิกกู
เฮ้ยกูเจอกระเป๋า
ไอ้เหี้ยโดโดจิก
โชว์คู่
อี อืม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  ขอเนื้อเยอะๆขอเนื้อเยอะๆมึงพูดแบบกูดิขอเนื้อเยอะๆ
เออเนยเยอะๆเนี่ย ทำเพื่ออะไรวะมึงทำเพื่ออะไรวะ พอเนยเยอะ
มึงก็หยุดพูดสักทีไอ้เหี้ย
อืม มีอะไรวะ
เฮ้ยมันจะเต็มแล้วอ่ะ
อ๋อ
กูเหลือแค่นิดเดียว
เดี๋ยว
เฮ้ยมันจะตื่นแล้วไอ้สัตว์กูต้องต่อยไปทีนึงอีสลบต่อมึงอ่ะ <laughs> โคตรเหี้ยเลย สลบสลบสลบไป
ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยพ่อขอโทษลูกพ่อจำเป็นพ่อขอกินเนื้อหนูหน่อย ขอโทษ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเด้งเลยสัส
ไอ้เหี้ยเนื้อมันของกูตอนนี้สัส กูใช้หมัดต่อยด้วยเหี้ยกูซาดิส
โอ้ยกูร้องอยู่นั่นน่ะเอ้ยเลเวลกูอัพหรือยังเนี่ย อ้าวกูกูเป็นลมอะ กูเผยกินเยลลี่สีดำแน่นอน